กราบสวัสดีทุกทุกท่านที่เคารพรักอย่างสูงค่ะ กลับมาพบกับอาจารย์เบยิปซีคลายใจกันอีกแล้ว วันนี้อาจารย์เบยิปซีคลายใจภูมิใจเสนอ ดวงชะตาของท่านที่เกิดราศีมังกร ชาวธาตุดินค่ะ เป็นการพยากรณ์ดวงชะตาสำหรับเดือนพฤษภาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะขอเชิญเพื่อนๆพี่ๆมาร่วมรับชมรายการดีๆ รายการเลิศๆของอาจารย์เบยิปซีคลายใจกันได้เลยค่ะ โอมอัคคีพาหูบุผังสักการะวันทนังครูบาจาริยังอาจาริยเทวา มุนีฤาษีสิทธาปิตมตาอโรคเยนะ สุเขนะจะชะมามีหัง สาธุสาธุสาธุ เป็นศิษย์มีครูนะคะ ดังนั้นเวลาที่นำวิชาของครูบาอาจารย์มาใช้ จะต้องคอยระลึกถึงคุณของครูบาอาจารย์ค่ะ เช่นเคยนะคะ อาจารย์บียิปซีคลายใจได้นำไพ่ชุดไพ่พรหมยานค่ะ ของท่านอาจารย์พรหมยาน รัตนยานพิโมกมานำเสนอให้กับเพื่อนๆพี่ๆและลูกค้าทุกท่านทุกคนทั่วโลกได้รับชมได้รับฟังกันนะคะ อาจารย์บียิปซีคลายใจขออนุญาตตัดไพ่ครึ่งหนึ่งกรีดไพ่นะคะ และเลือกไพ่ออกมาแทนตัวชาวราศีมังกรชาวธาตุดินจำนวนทั้งสิ้นนะคะ สิบสอง ใบค่ะ ท่านผู้ชม เลือกไพ่เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมนะคะว่าเอ๊ะไพ่ท้ายกองวันนี้มาบอกอะไรให้กับชาวราศีมังกร ชาวธาตุดินนะคะ พระกฤษณะค่ะ พระกฤษณะนะคะ มาอวยพรให้กับท่านผู้ชมค่ะ ในช่วงเดือนพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะคะ ชาวราศีมังกรเนี่ยมีโอกาสฟังเทศน์ฟังธรรมเนืองๆเป็นสิ่งที่ดีมากนะคะ มีโอกาส ฟังเรื่องราวดีๆ ฟังบทบรรเลงดีๆ อย่างเช่นบทบรรเลงเพลงของท่านอาจารย์บัณฑิตอึ้งรังสีเป็นต้นนะคะ ฟังบทสวดมนต์ทางองค์เทพฮินดูก็ดีด้วยเช่นกันค่ะ นะไพ่มาแนะนำว่าให้ตัวท่านเองเนี่ยทำอย่างไรก็ได้นะคะ ให้จิตใจของท่านเองมีความเบิกบานใจมีความอิ่มเอมใจค่ะ และมีความสุข เมื่อร่างกายของท่านนะคะ จิตใจของท่านนะคะ และพลังงานความถี่ในร่างกายของท่านทำงานพร้อมกัน สามารถนะคะไปดึงดูดพลังงาน มั่งคั่ง พลังงานความร่ำรวย พลังงานความสุข พลังงานแห่งสุขภาพดีที่จักรวาลนี้เขามีอยู่แล้วนะคะ ให้กับท่านเพียงแค่ท่านคอยดูแลสุขภาพพลานามัย ดูแลจิตใจ ดูแลพลังงานความถี่ พลังงานธรรมชาติของตัวท่านให้สมดุลเท่านั้นเองค่ะ นะ โอ้ไพ่ออกมา แจ้งข่าวดีมากๆเลยทีเดียวนะคะ ชาวราศีมังกรชาวธาตุดินค่ะ ลำดับต่อมานะคะ อาจารย์บียิปซีคลายใจจะเรียงไพ่นะ ตามตำแหน่งต่างๆนะคะ ในหลักวิชาไพ่พรหมยานค่ะ โอ้วันนี้หยิบไพ่เกินมาหนึ่งใบนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมนะคะว่าไพ่ที่หยิบเกินมาเขาอยากบอกอะไรกับท่านผู้ชมนะคะ ได้องค์เทพพระพรหมฤาษีค่ะไพ่พระพรหมฤาษีนี่นะคะมาสื่อว่าตัวชาวราศีมังกรมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักรักษาคุ้มครองตลอดชีวิตค่ะ มีเกราะแก้วคอยปกปักรักษาคุ้มครองชาวราศีมังกรอยู่ตลอดชีวิตเลยทีเดียวนะ และช่วงนี้ชาวราศีมังกรสามารถนำตัวเองเข้าไปใกล้ชิดกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใกล้ชิดกับโค้ชครูรุครูบาอาจารย์ใกล้ชิดกับคุณพ่อคุณแม่ยิ่งเป็นการดีค่ะ ลำดับต่อมานะคะเดี๋ยวอาจารย์บียิปซีคลายใจจะพยากรณ์ดวงชะตาให้กับชาวราศีมังกรนะคะ วันนี้ไพ่สวยงามมากๆเลยทีเดียวท่านผู้ชม อือหือ ไพ่สวยงามมาก ใบแรกเลยนะคะ ใบแรกเนี่ยก็ได้นะคะ ความไม่เที่ยง การสร้างบุญสร้างกุศลการหมั่นปฏิบัติดีปฏิบัติชอบคิดดีพูดดีทำดีเพื่อเป็นสิริมงคลชีวิตเนี่ย ดีมากๆเลยสำหรับทุกๆท่านนะคะ ไพ่บอกเลยว่ายิ่งชาวราศีมังกรเนี่ยมีโอกาสนั่งสมาธิฝึกการเจริญสตินะคะคอยสร้างบุญสร้างกุศลนะคะฟังเทศน์ฟังธรรมอยู่เนืองๆบุญบารมีบุญกุศลเขาสามารถมาผลักดันส่งเสริมสนับสนุนให้ชาวราศีมังกรมีชีวิตที่เจริญรุ่งเรืองรุ่งโรจน์โชติช่วงชัชวาลค่ะสิ่งใดที่เป็นเรื่องร้ายในชีวิตสามารถกลับกลายเป็นดีได้ค่ะชาวราศีมังกรโอ้โหไพ่สวยงามมากเลยทีเดียวนะ ลำดับต่อมานะคะองค์เทพเท้าทัตตรสนะคะองค์เทพเท้าตรสเนี่ยมาสื่อสารว่าการเงินการทองของชาวราศีมังกรอยู่ในเกณฑ์ดีค่ะการเงินการทองของท่านเนี่ยไม่ขาดมือช่วงนี้คิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองคิดเงินล้านได้เงินล้านคิดเงินหลายหลายล้านได้หลายหลายล้านบางท่านมีเงินเยอะแยะมากมายนะคะไม่รู้ว่าจะบริหารจัดการอย่างไรดีในไพ่เนี่ยมี พระพรหมฤาษีมาอยู่ใกล้ๆนะคะ ไพ่ได้แนะนำว่าให้ตัวชาวราศีมังกรนำตัวท่านเองเนี่ยเข้าไปใกล้ชิดกับโค้ชครูรุครูบาอาจารย์ กับผู้ซึ่งมีความรอบรู้ในเรื่องของการบริหารการเงินค่ะจะส่งผลให้การเงินการทองของชาวราศีมังกรมีการต่อยอดมีการขยับขยายมีเงินเนี่ยเต็มโอ่งเต็มไหเลยทีเดียวนะคะท่านผู้ชมและไพ่ยังบ่งบอกว่าช่วงนี้ชาวราศีมังกรหยิบจับธุรกิจใดๆก็ตามเกณฑ์การประสบความสำเร็จสูงนะคะนะสามารถบริหารจัดการเพิ่มช่องทางในการสร้างรายได้ได้อย่างรัวๆเลยทีเดียวนะคะเงินทองกำลังไหลมาเทมานะคะเรียกว่าความมั่งคั่งความร่ำรวยกำลังรอชาวราศีมังกรอยู่นะคะท่านผู้ชม ต่อมาค่ะเทพธิดาแมงป่องนะคะโอ้โหเรามา ถึงไพ่ใบนี้นะคะเทพธิดาแมงป่องเนี่ยมาสื่อสารว่านะคะ ชาวราศีมังกรเนี่ยหากท่านเองนะคะเป็นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบคิดดีพูดดีทำดีอยู่อย่างสม่ำเสมอฟังเทศฟังธรรมอยู่เนืองๆบุญบารมีบุญกุศลก็คอยผลักดันคอยสนับสนุนตัวท่านผู้ชมค่ะ และตัวท่านเองเป็นผู้ที่มีความโชคดีนะคะได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนจากคุณแม่จากครูโค้ชครูบาอาจารย์จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะจากเครือญาติพี่น้องเพื่อนสนิทมิตรสหายการสรรสร้างลงมือทำสิ่งใดก็ตามไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นธุรกิจออนไลน์ธุรกิจออฟไลน์ธุรกิจการเกษตรชาวราศีมังกรสามารถโฟกัสในสิ่งนั้นได้อย่างดีเยี่ยมนะคะ เห็นไหมคะไพ่ออกมาสวยงามมากๆซึ่งส่งผลให้ชาวราศีมังกรหยิบจับสิ่งใดนะคะก็สามารถประสบความสำเร็จโดยง่ายเลยทีเดียวดังนั้นชาวราศีมังกรลุกขึ้นมาสรรสร้างลงมือทำในทันทีนะคะ นะ ต่อมาค่ะขุนแผนกับนางพิมพิลาไลยนะคะขุนแผนกับนางพิมพิลาไลยเนี่ยมาสื่อว่าบุคคลต่างๆในวงสังคมมีความเข้าจิตเข้าใจและพร้อมให้การผลักดันให้การสนับสนุนชาวราศีมังกรอย่างดีเยี่ยมดังนั้นไม่ว่าชาวราศีมังกรจะหยิบจับธุรกิจออนไลน์ธุรกิจออฟไลน์ธุรกิจการเกษตรหรือแม้แต่ธุรกิจใดๆก็ตาม ได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนจาก ผู้คนจากบุคคลต่างๆในวงสังคมเป็นอย่างดีค่ะนะเห็นไหมได้ขุนแผนกับนางพิมพิลาไรนะคะท่านผู้ชมในไพ่บอกว่าให้ทำในทันทีนะคะท่านผู้ชมเป็นจังหวะดีโอกาสดีเป็นช่วงเวลาพิเศษแล้วของชาวราศีมังกรให้ลงมือทำในทันทีนะคะท่านผู้ชม พระวิษณุกรรมนะคะก็ยังมาเสริมคำพยากรณ์ในครั้งนี้ด้วยนะคะท่านผู้ชมหากชาวราศีมังกรมีโครงการดีๆมีโครงการเลิศ และอาจมีหลายโครงการ ท่านผู้ชมสามารถหาสมุดบันทึกสวยๆ หากระดาษ เอ สี่ สักแผ่นหนึ่งมาขีดมาเขียนเรื่องราวที่ชาวราศีมังกรมีความปรารถนาอันแรงกล้าที่ต้องการสรรสร้างลงมือทำในเรื่องนั้นๆนะคะ ให้ขีดเขียนเลยนะคะ แล้ววิเคราะห์สังเคราะห์พิจารณาว่าท่านมีความปรารถนาสร้างเรื่องใด ให้เกิดขึ้นก่อน ให้เกิดขึ้นเป็นรูปธรรมขึ้นมานะคะ ท่านผู้ชมเห็นไหมคะ และให้ท่านเนี่ยมีการวางแผน มีการดำเนินการ เรียงตามลำดับขั้นตอน ต้องการสร้างสรรค์ต้องการสร้างสรรค์สิ่งให้เกิดขึ้น เป็นรูปแบบไหนอย่างไร เรียงตามลำดับตั้งแต่ข้อ A จนถึงข้อ Z นะคะ และในเดือนพฤษภาคมนี้ เป็นจังหวะดีโอกาสดีของ ชาวราศีมังกร ตัวท่านเองมีโอกาสได้รับการผลักดัน ได้รับการสนับสนุนจากโค้ชครูครูบาอาจารย์นะคะนำตัวท่านเองเข้าไปใกล้ชิดกับผู้มีความรู้โค้ชครูครูบาอาจารย์ค่ะ เก็บเกี่ยวความรู้ ความสามารถ แล้วนำมาพัฒนา ทักษะกิมมิคความรู้ความสามารถ เพื่อต่อยอดเพื่อสรรสร้างสิ่งที่ชาวราศีมังกรกำลัง ดำเนินการอยู่ให้เกิดขึ้นเป็นรูปธรรมขึ้นมาค่ะ และโอกาสประสบความสำเร็จสูงด้วยนะ ได้ พระวิษณุกรรมเห็นไหมโอกาสประสบความสำเร็จเนี่ยสูงมากนะคะ และสามารถใช้งานได้ดีใช้งานได้จริง เมื่อตัวชาวราศีมังกรทดสอบแล้วว่าสิ่งนี้ใช้งานได้ดีใช้งานได้จริงอย่าลืมนะคะ แบ่งปันเรื่องราวดีๆเรื่องราวเลิศๆเหล่านี้ไปยังบุคคลต่างๆในสังคมในชาติและทุกๆคนบนโลกใบนี้ค่ะ ท่านผู้ชมโอกาสประสบความสำเร็จนะคะ นะ ดีมากๆเลยไพ่นะคะพญาภารีเนี่ยจับปูทศกัณฐ์มาทักมาเตือนนิดหนึ่งนะคะ ชาวราศีมังกร ท่านเป็นผู้ที่มีความเฉลียวฉลาดไหวพริบดี มีการวางแผนการในด้านต่างๆได้อย่างดีเยี่ยม และท่านสามารถลงมือทำสิ่งต่างๆได้ตามแผนตามที่ตัวท่านเองเนี่ยได้วางขั้นตอนเอาไว้นะคะ สิ่งที่ไพ่พญาภารีจับปูทศกัณฐ์เนี่ยมาเตือนก็คือ การที่ตัวท่านเองเนี่ยอาจจะมีความ ยึดติดกับคำพูดดูถูกดูแคลนของใครบางคน ยึดติดกับคำพูดดับฝัน ยึดติดกับคำพูดของใครบางคนที่นำตะปูเนี่ยมาตอกชีวิตท่านเอาไว้ให้อยู่อย่างนั้น ไม่กล้าที่จะก้าวไปข้างหน้า ให้ตัวท่านเองเนี่ยนะคะไพ่มาเตือนนะ ให้ท่านเนี่ยออกมาจากจุดนั้นนะคะ อย่านำตัวเองไปจมจ่อมอยู่กับตรงนั้นค่ะ ให้ออกมาจากจุดนั้น และ เริ่มลงมือทำตามที่ตัว ที่ใจของท่านเนี่ยมีความปรารถนาอันแรงกล้าที่ต้องการสรรสร้างสิ่งเหล่านั้นนะคะและลงมือทำนะคะอย่างมีระบบมีระเบียบมีวินัยมีความอดทนมีความมุ่งมั่นโดยนำเป้าหมายในชีวิตของท่านนะคะมาคอยผลักดันตัวท่านเองมาผลักดันให้ตัวท่านเองเนี่ยสามารถดำเนินการสร้างสรรค์สิ่งดีๆสิ่งเลิศๆให้เกิดขึ้นบนโลกใบนี้นะคะอย่าลืมค่ะท่านเป็นผู้ที่มีสิทธิ์มีความสุขท่านเป็นผู้ที่มีความสามารถและสามารถสร้างสรรค์สิ่งดีๆสิ่งเลิศๆให้เกิดขึ้นบนโลกนี้ได้นะคะชาวราศีมังกรชาวธาตุดินนะ ต่อมาค่ะ องค์พระแม่อุมานะคะองค์พระแม่อุมาเนี่ยก็มาเตือนชาวราศีมังกรสำหรับท่านที่แต่งงานแล้วมีสามีมีภรรยามีคนพิเศษแล้วไพ่บอกว่าช่วงนี้นะคะให้ชาวราศีมังกรกับคู่ของท่านเนี่ยดูแลเอาอกเอาใจใส่กันถ่ายทอดความรักความโรแมนติกกันเนี่ยให้มากๆนะคะไพ่พระแม่อุมาก็คือไพ่ความ ซีเรียสความความเครียดความวิตกกังวลใจนะคะท่านผู้ชมดังนั้นเนี่ยต้องเติมความเป็นกัลยาณมิตรเติมความรักเติมความเข้าจิตเข้าใจในความรักลงไปในคู่ของท่านให้มากๆนะคะในช่วงนี้สำหรับคู่ท่านใดที่ยังไม่ได้แต่งงานกันไพ่ องค์พระแม่อุมาก็มา แนะนำนะคะว่าให้ท่านเนี่ยคอยรำลึกถึงในวันแรกที่ตัวท่านเองเนี่ยเริ่มรักกันนะคะและแสดงความชัดเจนแสดงความ ตั้งจิตตั้งใจนะคะ มีบางคู่อาจมีเป้าหมายที่แต่งงานสร้างครอบครัวอยู่ด้วยกันให้ท่านเนี่ย คอยรำลึกถึงเป้าหมายในชีวิตคู่ของท่านคอยดูแลเอาอกเอาใจใส่ คอยรำลึกถึงในวันแรกที่ตัวท่านเองเนี่ยเริ่มรักกันมีความเข้าจิตเข้าใจกันแสดงความรักกันแสดงความชัดเจนกันมีความเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันนะในไพ่บอกเลยว่าคู่ของท่านเนี่ยเป็นเนื้อคู่คู่ครองกันโดยแท้อยู่ด้วยกันแล้วเนี่ยส่งเสริมกันดีมากเพียงแต่ช่วงนี้ให้แสดงความโรแมนติกมีความรักต่อกันเยอะๆนะคะท่านผู้ชมนะค่อนข้างเครียดไปสักนิดนึงความรักของชาวราศีมังกรนะคะสำหรับท่านใดที่มีธุรกิจเป็นส่วนตัวของท่านเป็นความโชคดีค่ะท่านเนี่ยมี partner และหุ้นส่วนที่มีความเฉลียวฉลาดนะคะเขาสามารถมาช่วยบริหารจัดการมาแบ่งเบาภาระ ให้กับชาวราศีมังกรได้เป็นอย่างดีค่ะนะท่านผู้ชมต่อมานะคะท้าววิรุณหกนะคะท้าววิรุณหกเนี่ยนะคะบอกว่าตัวชาวราศีมังกรเองสุขภาพพลานามัยเนี่ยดีและแข็งแรงนะคะช่วงนี้ตัวท่านเองเป็นผู้ที่คอยดูแลเอาอกเอาใจใส่สุขภาพพลานามัยของตัวท่านเองเนี่ยอย่างดีเยี่ยมเลยทีเดียวนะคะเรียกว่ามีความแข็งแรงนะคะนะอย่างไรก็ตามนะคะไพ่ก็ยังทักมาว่าชาวราศีมังกรเองจะต้องคอย ดูแลตัวเองให้มากเป็นพิเศษนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการนอนหลับพักผ่อนเป็นในเรื่องของ การออกไป พบกับผู้คนในวงสังคมนะคะ ท่านก็จะต้องกลับมาดูคอยดูแลในเรื่องของเสื้อผ้าหน้าผมบุคลิกภาพนะคะที่เกี่ยวข้องกับในตัวท่านหลายๆเรื่องราวต้องกลับมาดูแลตัวท่านให้มากๆเป็นพิเศษในช่วงนี้นะคะสำหรับในเรื่องของสุขภาพไม่ต้องวิตกกังวลใจค่ะสุขภาพดีแข็งแรงนะคะท่านผู้ชม ต่อมาค่ะได้องค์หนุมานนะคะไพ่หนุมานบอกเลยว่าบ้านหลังนี้อยู่แล้วมีความสุขบ้านหลังนี้อยู่แล้วเฮงบ้านหลังนี้อยู่แล้วรวยนะคะ ดังนั้น ชาวราศีมังกรทำความสะอาดบ้านให้ สะอาดค่ะ จัดบ้านจัดช่องของท่านเนี่ยให้เหมือนกับโรงแรมห้าดาวโรงแรมหกดาวเลยนะ ขยงขยะเก็บใส่ลังเก็บใส่กล่องค่ะ รีบจำหน่ายใจแจกไปซะโดยเร็วนะคะเก็บเอาไว้เฉพาะของที่มีคุณค่าทางจิตใจก็พอนะเห็นไหมคะ จัดบ้านจัดช่องให้เหมือนกับโรงแรมห้าดาวโรงแรมหกดาวนะยิ่งพระยิ่งเจ้าเนี่ย คอยปัดฝุ่นออกอยู่อย่างสม่ำเสมอนะคะดอกไม้เนี่ยเปลี่ยนเป็นดอกไม้สดอย่าทิ้งเอาไว้จนแห้งนะบางบ้านนี่ดอกไม้พวงมาลัยแห้งจนน่ากลัวนะคะปกติเขาขึ้นดอกไม้กันเพียงแค่สามวันนะคะท่านผู้ชมแล้วลานะล้างจัดการให้เรียบร้อยเสร็จแล้วรอวันพระหน้ารอโอกาสหน้าเพื่อขึ้นดอกไม้สดใหม่ค่ะท่านผู้ชมบ้านหลังนี้อยู่แล้วเฮงบ้านหลังนี้อยู่แล้วรวยนะคะเมื่อท่านทำบ้านของท่านเองให้ถูกหลักฮวงจุ้ยทำบ้านของท่านให้มีความสวยงามมีความสะอาดสะอ้าน นั่นคือการเปิดประตูขุมทรัพย์แห่งจักรวาลเงินหลักล้านเงินหลายๆล้านกำลังถาโถมใส่บ้านคุณแล้วชาวราศีมังกรนะคะโอ้โห เงินหลั่งไหลเข้าบ้านคุณแบบรัวๆเลยทีเดียวนะคะ ลำดับต่อมาค่ะท่านผู้ชมค่ะหน้าที่การงานนะคะของชาวราศีมังกรเนี่ยดีมากเลยในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นะคะธุรกิจหน้าที่การงานของตัวท่านผู้ชมเนี่ยได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ค่ะจากเพื่อนร่วมงานจากบุคคลต่างๆที่อยู่ในวงการของท่านผู้ชมค่ะทำให้ธุรกิจการงานของท่านผู้ชมเนี่ยลื่นไหลลื่นปรื๊ดดีมากเลยทีเดียวขออนุญาตนำคำว่าลื่นปรื๊ดของยานแม่ปรินแก้ววัชระพลแห่งรายการรวยเฮงเก่งดีมาใช้นะคะและรายการนี้ต้องแนะนำเพื่อนๆนะคะให้ไปรับชมค่ะรายการรวยเฮงเก่งดีเป็นรายการที่ดีมากของอาจารย์ยานแม่ปรินแก้ววัชระพลนะคะเป็นรายการกฎแห่งกรรมยังสอดแทรกเรื่องการพัฒนาชีวิตในด้านต่างๆอีกเยอะแยะมากมายท่านผู้ชมสามารถเข้าไปรับชมได้นะคะนะธุรกิจหน้าที่การงานของชาวราศีมังกรมีความเจริญรุ่งเรืองรุ่งโรจน์โชติช่วงชัชวาลดีค่ะท่านใดนะคะ ตกงานมีเกณฑ์การได้งานค่ะนะท่านใดไปสอบกพมีเกณฑ์การสอบกพผ่านนะคะไพ่สวยงามมากๆเลยทีเดียวท่านผู้ชม ลำดับต่อมานะคะได้ พระอรุณเทพบุตรค่ะโอ้ไพ่สวยงามมากนะคะ ไพ่พระอรุณเทพบุตรเนี่ยบอกเลยว่าชาวราศีมังกรเนี่ยตัวท่านเองเป็นผู้ที่มีความเฉลียวฉลาดไหวพริบดีเป็นเลิศนะคะ มีความฉลาดเฉลียวมีความสุขุมพิรภาพที่ดีมากๆและเป็นผู้ที่มีความขยันอดทนทำสิ่งใดมีการลงมือทำอย่างต่อเนื่องนะคะนะ สิ่งนี้เองจึงสามารถทำให้ชาวราศีมังกรประสบความสำเร็จในชีวิตในหลายๆด้านของท่านเนี่ยได้อย่างรวดเร็วค่ะชาวราศีมังกรโอ้โหไพ่สวยงามมาก ลำดับต่อมานะคะท่านผู้ชมค่ะ ได้ พระแม่คงคาค่ะ องค์พระแม่คงคานี่นะคะกำลังมาอวยพรค่ะให้กับชาวราศีมังกรให้ชาวราศีมังกรมีความสุขมีชีวิตที่ร่มเย็นเป็นสุขค่ะ ปราศจากเคราะห์ภัยและบาปกรรมนะคะโอ้โหไพ่สวยงามมาก ไพ่องค์พระแม่คงคามาอวยพรว่าดวงชะตาของชาวราศีมังกรในเดือนพฤษภาคมนี้ดวงชะตาของท่านเองมีความสุขหยิบจับสิ่งใดประสบความสำเร็จค่ะแคล้วคลาดจากภัยพยันตรายทั้งหลายทั้งปวงนะคะมีโอกาสได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนจากบุคคลต่างๆทั่วทุกวงการและทั่วทุกองค์กรคิดเงินล้านได้เงินล้านคิดเงินหลายๆล้านได้หลายๆล้านค่ะชีวิตอยู่ในช่วงขาขึ้นนะคะ ดวงดีมากๆเลยทีเดียวชาวราศีมังกร และอาจารย์เบยิปซีคลายใจก็ได้พยากรณ์ดวงชะตาของชาวราศีมังกรจบลงแล้วนะคะ อาจารย์เบยิปซีคลายใจต้องขอกราบขอบพระคุณ เพื่อนเพื่อนพี่ๆและลูกค้าทุกท่านทุกคนทั่วโลกที่เข้ามารับชมคลิปดีๆคลิปเลิศๆของอาจารย์เบยิปซีคลายใจค่ะโดยเฉพาะชาวเยอรมนีอเมริกาไอซ์แลนด์นอร์เวย์รัสเซียมาเลเซียพี่น้องคนไทยที่อยู่ในประเทศไทยและพี่น้องคนไทยที่อยู่ทั่วทุกมุมโลกเข้ามารับชมคลิปดีๆคลิปเลิศๆของอาจารย์เบยิปซีคลายใจกันครั้งใดก็ไม่เคยลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามกดขอบคุณและกด Super Thanks ก่อนจากกันอาจารย์เบยิปซีคลายใจขอให้ทุกๆท่านทุกๆคนทั่วโลกโชคดีมีความสุขมั่งคั่งร่ำรวยทั้งยามหลับและยามตื่นมีโอกาสได้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีอภิมหาเศรษฐี และกลับมาพบกับคลิปดีๆคลิปเลิศๆของอาจารย์เบยิปซีคลายใจได้ใหม่ในคลิปถัดไป กราบสวัสดีค่ะ